น้ำทาบุเล่
C'est bon, ça aussi, ouais.
วันนี้อากาศดีมากคุณ <laughs> เมื่อวานฝนตกหนักมากถึงขั้นต้องไปซื้อเสื้อ jumper วันนี้ถ้าทางจะร้อนต้องถอดเสื้อแน่นอนค่ะ ฮัลโหล morning ค่ะ morning Bonjour วันนี้ถ้าทางจะร้อนต้องถอดเสื้อแน่นอนค่ะ Bienvenue sur ma chaîne YouTube ชะนีมีชีสนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เมืองตูลูส On est à Toulouse aujourd'hui. On est arrivé hier et il fait frais. ความจริงแล้วเราอยู่ในฤดูร้อนนะคะ แต่ว่ามันหนาวอ่ะ เมื่อวานมาเจอ สิบสี่สิบห้า องศา เช้านี้ก็เลยพามาเที่ยวตลาดนะจ๊ะ เกี่ยวกันหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกัน แต่คือว่าอยากมาเดินตลาดเฉยๆ เป็นตลาดเปิดนะคะ เฮ้ยเหมือนโบคองเลยอะ C'est comme le โบคอง เนาะ
Les falafels, là, regarde.
ไอ้ฟาลาเฟลเหรอโอเค
Falafel.
ก็เริ่มร้านแรกกันด้วยร้านขายของเก่าของมือสองเสื้อผ้า ห้า ยูโรนะคะ แต่นี่น่ากินมากฟาลาเฟลค่ะ อาหารเลบานอนนะคะ
ห้ายูโร
อ่าน่ากินเนาะ
หกชิ้น หกชิ้นไว้
เฮ้ย ตลาดเปิด วันอาทิตย์นะคะ โอ้ความ <laughs> นี่คือต่างหูนะคะ เฮ้ยเลิศมาก คือที่ตูลูสนะคะ เขาออกกฎให้ทุกพื้นที่ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ในเมืองก็ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันนะคะ โดยเฉพาะนี่เลยพื้นที่ตลาดก็ต้องใส่ค่ะ แต่ก็จะเห็นว่ามีบางคนนะคะที่ <laughs> ไม่ใส่ค่ะ เช่นกัน <laughs> มีกฎแล้วก็ต้องย่อมมีคนที่จะฝืนกฎค่ะ ดูบรรยากาศตลาดกันนะคะ นี่ร้านนี้ขายบูโคส นี่ รถนี่นะคะ ขายเป็น เออ saucisson charcuterie ของฝรั่งเศสอะไรต่างๆนะคะ มีไข่ด้วยจ้า อันนี้อย่างนี้แน่นอนค่ะ อาหารจีนเวียดนาม หรืออาจจะมีอาหารไทยด้วยอ๋อนี่ นี่คืออะไร gâteau à la poche เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะ อันนี้ เดี๋ยวขอเขาถ่ายรูปกันหน่อย เอ๊แน่นอนนะคะ ทุกตลาดนี้ค่ะ ต้องมี rôti poulet นะคะ ไก่หมุนนั่นเองนะจ๊ะ ยังติดใจร้านนี้อยู่ค่ะ ร้านนี้เนี่ยเป็นแบบ เออ véritable gâteau à la broche broche ก็คือไอ้ไม้ที่เสียบนะคะ ก็คือ brochette อ่ะเอ่ออย่างเช่นถ้าเป็นแบบไก่ปิ้งที่เป็นไม้ๆนะคะเขาเรียกว่าเออ brochette de poulet อันนี้นะคะ broche มันก็จะเป็นแป้งนะคะ แล้วเขาก็จะตักแป้งเนี่ย ราดบนเหล็กที่หมุนนะคะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีไฟอยู่ด้านหลังนะคะ ไอ้แป้งเนี่ยมันก็จะสุกขึ้นเรื่อยๆ สุกขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณลุงเนี่ยเขาก็จะแบบตักแป้งราดเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะตัดขายค่ะ เป็นเหมือนภูเขาไฟค่ะ มีลาวา <laughs> ไม่มีลาวาหรอกเป็นเหมือนภูเขาไฟค่ะ นี่นะคะ
Tu veux avec ton téléphone?
โอเค empanadas อ่าอันนี้น่ากินมาก เอ้ยนะคะอ่ามีไปล่าด้วยนะคะอู้มีแต่มีแต่ของน่ากินนะคะคุณเอ๋ยทุกสิ่ง Jingle Bell น่ากินหมดทุกอย่างเลยเอ่อฟาลาเฟลตรงนู้นตรงเริ่มต้นก็น่ากินอยากกินแล้วอ่ะ มันขายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้อนๆนะคะ ก้อนสี่ก้อนห้ายูโรเหรอ Ça coûte combien la falafel tu m'as dit?
C'est cinq euros pour six pièces.
อ่า cinq euros pour six pièces ก็คือหกชิ้นห้ายูโรห้าก้อนหกยูโร
Tu veux goûter ça?
เฮ้ย ไม่ใช่หกก้อนห้ายูโรเว้ยอู้มีเบียร์ artisanal ด้วยนะคะ ซึ่งเป็น draft beer คุณสามีต้องชอบแน่ๆ นี่ทุกสิ่งเป็นขนมนะคะ เป็นขนมแบบอาหรับอาหรับนั่นเองนะคะ มันก็จะหวานมาก คุณ
Tu veux goûter un?
ชิ้นละหนึ่งยูโรค่ะ Je veux bien เลย <laughs> โอ้ยนี่ว่าจะเอาชิ้นนี้นะคะ
Ouais, j'aime bien. Ouais, moi aussi, celui-là, j'aime bien ça.
C'est pistache, c'est ça?
Pistache, pistache, ouais.
Pistache, oui.
Bonjour. Ça, ça s'appelle comment celui-là?
Bonjour.
Le...
Baklawa à la pistache.
On va prendre un comme ça, s'il vous plaît.
Baklava la pistache, ah, comme ça.
Un baklawa à la pistache.
Oui.
Et tu veux
โอ้อ่า
Allez, je vous le donne.
Allez, <laughs> merci.
celui-là aussi อันนี้คล้ายๆข้าว ฟ่างเลย Celui-là, c'est quoi celui-là?
Ça, c'est quoi?
C'est, ça s'appelle chamia, c'est à la semoule et des amandes.
C'est mot l'amande. Et, et celui-là, c'est quoi?
Semoule l'amande.
C'est euh,
Et ça, c'est makrout, ça, c'est figue, et là, c'est datte.
figue et datte. Ah, tu veux goûter?
Et figue datte นะคะ Non, je veux goûter celui-là.
Tu veux goûter?
<laughs> โอ้ยไอโอ้เป็น semoule นะคะ
C'est bon déjà?
อุ้ย c'est bon เออ c'est déjà อืม <laughs>
Ouais, ça... Là, on va, on a l'énergie.
Comment il s'appelle celui-là?
Labia. Ça?
La bière.
Labia.
La bière.
Bia.
เอออันนี้นะคะแบบว่า คนขายเขาให้ค่ะใจดี <laughs> เอานี้ก่อน
Mmh, c'est bon ça aussi, ouais.
ถ้ามาตูลูสก็มาชิมได้นะคะ คนขายสองคนผู้ชายใจดีมาก คล้ายๆขนมบ้านเราอะค่ะหวานๆ เดี๋ยวให้ลูกชิมหน่อย
Merci, merci, merci.
คนขายใจดีมาก <laughs> ให้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ยังให้ของกินอีก ถ้าใครมาตูลูสนะคะ หรือว่าใครอยู่ตูลูสนะคะ ก็มาชิมของร้านคุณพี่สองคนนี้ได้นะคะ คือ เออ เรียกว่าอะไรอ่ะ ขนมอ่ะเป็นขนมอาหรับอ่ะซึ่งมันแบบจะหวานนะคะ คือจะหวานมากทุกสิ่ง เพราะว่ามันแล้วก็มันด้วย <laughs> เพราะว่ามันจะมีน้ำผึ้งค่ะ แต่มันอร่อยอ่ะ คือแบบได้ความรู้สึกเหมือนอะไอขนมแบบ สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะที่ซื้อห่อละบาทอะไรอย่างเงี้ยชีสค่ะ เป็นชีสออร์แกนิกด้วยนะคะเนี่ยโอ้เดินตลาดต่อนะคะ หลังจากไปแวะซื้อมานะคะ เมาส์มอยไปหน่อยหนึ่ง
Tu as pas vu là?
กางเกงขากระบาลเฮ้ยกางเกงขากระดิ่งนะคะ
J'ai
แฟชั่นนี้ เอ๋ยเลิศอ่ะอีแม่มั่นใจนะคะว่าวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ ทุกคนต้องมีช่วงหนึ่งที่จะต้องมีกางเกงเอวต่ำขาบาน ขากระดิ่ง ขาระฆังนะคะ คุณน้องนางท่านนั้นเขาใส่เขาใส่สวยนะจ๊ะ ไม่ได้ว่าแบบเอออะไร อยากใส่ไง <laughs> แต่ว่าด้วยวัยด้วยความสูงแล้ว <laughs> อยากกลับไปใส่มันอีกเลยสำหรับอีแม่นะคะ ไม่ใช่สำหรับคนอื่นค่ะ โอ้ นี่ก็ <laughs> มีเสื้อผงเสื้อผ้านี่ ของเก่าหกยูโร นี่มีขนขนมเค้กขายนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยคุณน่าเดินมากเลยค่ะ พิซซ่าก็มี ของก็มีทุกสิ่ง นี่มีร้านขายขนมปังด้วยนะคะ เออ แซนด์วิชก็มีนะจ๊ะ ถ้าใครจะกิน <laughs> หรือถ้าใครจะอยากได้อุปกรณ์ ถ้วยหม้อชาม รามไหอะไรต่างๆนะคะ ก็มีขายจ้า ถ้าอยากจะนอนก็นี่เลยจ้ะ ซื้อที่นอนไปได้เลยรถจ้าเออมีของกินเยอะมาก มีอาหารน่ากินทุกสิ่งเลยนะคะ จะเป็นของอาหรับอาหรับหน่อยนะคะ คล้ายๆข้าวหมกไก่เลยค่ะ โอ้ น่ากินมากเลย นี่นะคะ เป็นอาหารซีเรียนะคะ Syrian นะ cuisine Syrian นะคะ ฟาลาเฟลทุกสิ่ง jingle bell แบบว่าน่ากินทุกอย่างเลยค่ะคุณ นะคะ น่ากินมาก นี้ก็น่ากินอีกแล้วค่ะ โอ้โห เป็นแบบเออ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะคะ เฮ้ย น่ากินเป็นสลัดอ่ะ น่ากินทุกสิ่ง jingle bell โอเคค่ะ นี่ตัดสินใจได้แล้วว่าจะกินอะไร แต่มีชาด้วยนะ อยากกินชา ชา traditionnel citron vert gingembre นะคะหนึ่งยูโร กินชาไหมอะอยากกิน เรมี่กินไหม
Ouais, ouais, si tu veux.
อ๋อ เรมี่บอกว่า oui si tu veux ค่ะ สามีไง ตามใจ คือกินชา กินไหม อยากกินนะอยากกินด้วย เป็นชาเย็นเลย มีชาอะไรบ้างอ้าว pardon c'est moi bonjour นี่ <laughs> เรามาซื้อชานะคะ C'est le gingembre
Ginger.
Ah oui, ginger from Morocco. Oui, un euro. Là, tenez, madame.
Merci. Vous voulez du sucre?
Merci. Non, non, merci, madame. Ouais.
นี่ชานะคะ เป็นชาเย็นนะคะ Vous êtes un peu blogueuse? อ๋อ oui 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 c'est un peu <laughs> ได้มาแล้วนะจ๊ะชา ว้าวใครจะซื้อผักไปทำเองก็มีขายเช่นกันนะคะ แต่คือชอบมาก ตลาดนี้คุณสามีกรี๊ดมากชอบมาก นี่มีขนมปังค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ข้อดีของการได้อยู่เมืองใหญ่ ตูลูสเป็นเมืองใหญ่อันดับสี่ C'est le quatrième ou pas?
Quatrième.
ใช่ อันดับสี่ของฝรั่งเศสนะคะ คือว่าอันนะคือว่าไม่แน่ใจไง ระหว่างตูลูสกับลียง หรือว่าแบบเอออะไรใครมากันก่อน คืออยากได้ <laughs> ตลาดแบบนี้ยกไปไว้ที่แถวบ้านมาก คือมันแบบมีของกินน่ากินเยอะมาก โอ้ยตลาดใหญ่มาก รสมาก มาก มากทุกอย่างดีมาก ของอร่อยมาก นี่มีดนตรีด้วยจ้า โอ้โห คืออธิบายไม่ถูก มีความตื่นเต้น ไม่รู้จะอะไรยังไง คือแบบว่าตื่นตาตื่นใจไปหมดทุกสิ่ง Jingle Bell นะจ๊ะ อันนี้โยเกิร์ตค่ะ
นวด
โยเกิร์ตค่ะ ถึงขั้นมีนวดด้วยนะจ๊ะ โห ชอบชอบ มีนวดข้างทางด้วยอ่ะ เฮ้ยแบบ <laughs> ดีมากคนนวดนะคะ
C'est le
มาจากเส้าหลินค่ะ เม็ด <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือตามที่อ่านดูนะคะ มันเป็นศาสตร์การนวดแบบจีนนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เขียนราคานวดด้วยนะคะ เขาก็เขียนว่าแบบเอออยากให้เท่าไหร่ก็ให้ไป แล้วก็มีเบอร์โทรข้างล่างด้วย คือถ้านวดดีถูกใจก็สามารถที่จะเป็นลูกค้ากันได้นะคะ <laughs> สามีถามว่านวดไหมเออ ไม่เป็นไรยังไม่นวดดีกว่าค่ะ ร้านนี้ขายขนมปังอีกแล้วค่ะคุณ แบบขนมปังดูน่ากินมากอ่ะ คือเป็นขนมปังแบบออร์แกนิกนะคะ คือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกค่อนข้างที่จะมาแรงแรงโคตรแล้วพอมาเจออีกซุ้มหนึ่งซุ้มนี้ก็ขนมปังออร์แกนิกอีกแล้วค่ะ ดีอ่ะ
Plus envie là de manger.
อุ้ยโอ้นี่ก็ขายน้ำลูกพรุน อะไรต่างๆ เป็นผลิตภัณฑ์จากสวนเลยนะคะเนี่ย เออแล้วพูโน
Sept euros kilo là.
โอ้ น่าซื้อทุกสิ่ง Jingle Bell มากเลยค่ะ โอ้ ว้าว นี่ ยังมีตลาดยาวไปตรงนู้นอีกนะคะเนี่ย ขายผักขายอะไรทุกสิ่ง Jingle Bell โอ้ย รอดมากตลาดนี้ชอบมากเลยค่ะ โอ้ ซุ้มขายชาขายน้ำมันมะกอกขายน้ำผึ้งโอ้ยเยอะมากค่ะรสสุด กระเป๋าสานก็มีขายนะจ๊ะกระเป๋าสานแบบนี้เฮ้ยร้านอาหารแอฟริกันนะคะมีกล้วยทอดด้วยนะจ๊ะโอ้เลิศ
Au revoir.
โอ้ขนมหวานอาหรับอีกแล้วจ้ะเยอะโอ้ซุ้มชานะคะสามารถเลือกดมได้เลยค่ะว่าจะเอาอันไหนโอ้เจอร้านอาหารน้องคนลาวนะคะไปทักทายหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ขอถ่ายวิดีโอพอดีคุณสามีเดินไปไกลแล้วนี่นะคะเป็นแบบว่า
Ah, c'est pas pour le patron, c'est pour la bouteille.
โอ้ย อันนี้
Le patron, il est pas joli.
<laughs> อันนี้เป็นบิดองนะคะเป็นพลาสติกซึ่งมีไวน์อยู่ข้างในนะคะ
Vous voulez,
คนที่มาซื้อ
vous voulez photographier mon robinet?
อ้าววิวิเวียน <laughs> รอแล้วเฮ้ยเขามานะคะแล้วเขาก็จะมีเนี่ยขวดพลาสติกคนที่มาซื้อเนี่ยนะคะ
คนเมามาแซวนะคะ ถ่ายวิดีโอต่อไม่ได้เลยค่ะ มาเล่าให้ฟังตรงนี้ค่ะ ไอ้บิดองตรงเนี้ย หรือว่าไอ้ถังพลาสติกเนี่ย เขาก็จะใส่ไวน์ข้างในนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่แบบเออ ขี้เมาขี้เมาหน่อยนึงอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้พูดเล่น ลูกค้านะคะ ก็จะเอาขวดพลาสติกเนี่ยค่ะ มาเติมซื้อไวน์ได้นะคะ
ตัดสินใจได้แล้วค่ะ เราจะกินอาหารซีเรียนนะคะ อาหารอาหรับนะคะ จะกินทาบูเล่กับ
Taboulé, c'est Arménie, là, ici.
เอ่อ อามานี่
Arménie, Arménie.
no คือคือซีเรียน
Là, il y a Arménie.
อะไรเอาเอาอ๋อ
Taboulé aussi.
มีทั้งจากอาร์เมนีจากซีเรีย โอ้ มีหลายชาติค่ะ ก็เดี๋ยวจะกินร้านนี้นะคะอู้ลูกค้าเยอะมากเลยต่อคิว อันนี้เป็นขนมหวานนะคะโอ้น่ากินหมดเลย เดี๋ยวจะซื้อทาบูเล่นะคะ นะคะ ก็มีทาบูเล่ มีซอสยาโอตด้วย มีฮามูส โอ้ยน่ากินทุกสิ่ง Merci นี่ค่ะ ซื้อทาบูเล่ค่ะ สามยูโร สามีไปต่อคิวซื้อของอีกร้านนะคะ เราต้องกระจายรายได้ค่ะ โอ้ น่ากินทุกสิ่งเลยนะจ๊ะ แซนด์วิชก็อร่อย นี่นะคะ แซนด์วิชวิธีการทำ โอ้โห ม้วนม้วน แล้วก็ได้เป็นหนึ่งแซนด์วิชหนึ่งชิ้น โอเค ได้ที่นั่งนะคะ ข้างถนนเลย แล้วก็ข้างคลองค่ะ ข้างคลองคานาดูมินีนะคะ ตลาดอยู่ตรงนู้นนะคะ เดินข้ามสะพานมา เออ ก็เจอที่นั่งตรงนี้ค่ะ ก็ได้ทาบูเล่มานะคะ
Oui.
สามยูโร แล้วก็อะไรนะอ่า
Kébé, Kébé, euh, ça une nuage.
เคเบ เคเบไส้เนื้อ แล้วก็ได้มาอีก เอ่อแซนด์วิชชีสอะไรสักสิ่งหนึ่งนี่แหละ โอเค นี่ค่ะเป็นวิดีโอที่แบบเออ เดินตลาดอีกแล้วค่ะ ไปเมืองไหนต้องได้เดินตลาดค่ะ ไปหาของกิน ส่วนถามว่าลูกไปไหน ลูกนอนจ้า ตรงนู้นจ้านางนอนในเป้ ขอตัวไปกินมื้อเที่ยงที่ตูลูสก่อนค่ะ อร่อยแท้ อืม บรรยากาศดีกินข้างคลอง อืม ก็อร่อย อร่อยทุกสิ่งเลยอ่ะ อืม
เรือ เรือ
อืม กินไปวิวดี มีเรือด้วยนู่น มองเห็นไหมนู่น ไปไกลๆใช่ปะก็มอง
Ouais.
โอเค <laughs> ให้สามีถ่ายรูปให้ <laughs> เออ ถ่ายวิดีโอให้ นี่ อันนี้คืออะไรนะทาบูเล่อืม อร่อย อันนี้ มันจะมีสามร้านตรงข้ามกันนะคะ จากซีเรีย จากอัลบาเนีย แล้วก็
Arménia, Arménia.
อาร์เมเนีย
Ça, c'est taboulé d'Arménie.
นะอาร์เมเนียคือquoi
Arménie, c'est un pays?
Le pays c'est Armenia.
Oui.
Yeah, mais j'ai dit Armenia.
T'as dit, t'as dit Albania.
Mais c'est Albania.
Non, Arménie.
Armani.
Il y a Albanie, Arménie, c'est différent.
อ้าวเว้ยโอ้ คือเข้าใจผิดหมดเลย ประเทศไหนนะอังกอร์
Arménie.
<laughs> อาร์เมนีอาร์เมนีภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะ
Hmm?
อาร์เมนี
Armania.
อาร์เมเนีย อืม ใช่อาร์เมเนีย โอเค อ่ะ ทาบูเล่อร่อยค่ะ คือซื้อให้ครบทั้งสามร้านอ่ะ อีกร้านหนึ่งเป็นของประเทศอะไรนะ
Hmm?
Et l'autre, c'était un sandwich de quoi?
Perse.
Perse.
Spécialité perse, c'est l'Iran maintenant, le nom.
อืม แล้วก็อีกร้านหนึ่งมาจากอิหร่านค่ะ โอ้ เราต้องแบบว่ากระจายรายได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ริงริงถ้ามีวิดีโอใหม่ๆนะคะ เข้ามาชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย